ก็สงก็เป็นคนอย่างนี้นี่ครับแล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดจนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจนแล้วพักดีอันดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนียนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรแหละนะรอบนี้เขาก็มาอ้างในหลวงบอกว่าจะมารับใช้เบื้องยุคคนละบาทที่สําคัญไปมากกว่านั้นเขาก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับกลับมากราบพระบาทระวังผมไปอยู่17ปี พี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมดพร้อมกับผมโดนถีบไปอยู่ต่างประเทศวันนี้กลับมาแล้วกลับมาอยู่กับพี่น้องกลับมาถวายงานรับใช้เบื้องยุครบาตแล้ววันนี้เราก็จะต้องมาทำงานให้บ้านเมืองให้ทุกคนได้มีความสุขให้มีความมีความมากความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพี่น้องครับ เมื่อก่อนจําได้ไหมเวลาผมไปใสยคนเท่าคนแก่ผมจําได้ผมบอกว่าคนอีสานเนี่ยเขาบอกว่ายีสิบกว่ามีแห้งมีเวลาผมมีเงินสีสบกว่ามีเวลาเออมีเงินมีแห้งผมมีเวลาหกสบกว่ามีเวลามีเงินผมมีแห้งแต่วันนี้ผม75บห้า มีเงินมีเวลาแต่ยังพอมีแห้งอยู่มามาอีสานที่ไรก็ได้แห้งหลายคนอีสานให้กำลังใจก็มีแห้งหลายเพราะฉะนั้นก็ยังต้องรับใช้พี่น้องชาวคนไทยต่อไปครับ ไม่มีตำแหน่งแต่ก็รับใช้ได้แข็งแรงแข็งแรงเขาบอกว่าผมมีตำแหน่งอะไรผมไปบอกพี่น้องที่อุดรว่าผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าสทออรอคืออะไรที่เป็นทุกข์ของประชาชนอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศมันคือความรู้สึกที่ผมจะต้อง หาทางแนะนำแก้ไขและผมก็ส่งผ่านไปยังนายกอิงว่าบ้านเมืองนะตรงนี้เป็นปัญหานะเปนปี่ยแล้วนายกอิงกับทีมงานก็ไปตัดสินใจแก้ปัญหาเองเพียงแต่คอยสะท้อนปัญหาไปเห็นอะไรก็สะท้อนปัญหาหมดทักษิณก็ประสัยก่อนหน้านั้นอุดรธานีคราวนี้ก็มาอุบลตอนไปอุดรธานีทักษิณไม่พูดเรื่องนี้แต่มาที่อุบล นะครับทักษณิณพูดดังนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวการรัฐประหารหนาหูมากนะก่อนหน้านั้นทักษณิณทำยังไงนะพักของทักษณิณยงยุทธศิริพานิ์ได้มีการยืน่นเพื่อที่จะลิดรอนพระราชอำนาจและลิดรอนอำนาจของพบเหล่าทัพจะให้ลูกตัวเอง เป็นคนปลดผบรเรล่าทัพได้เองและแต่งตั้งในพลซึ่งอยู่ภายใต้บำนาจของพระหมหากษัตริย์และสภากลาหมุมนะครับต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการถวายสัตว์ปฏิญาณของสามเหล่าทัพต่อมาสามเหล่าทัพนะฮะพอมีข่าวเรื่องของยงยุทธหนาะหูหนาะหูนะหนาหูกับสามเหล่าทัพก็จัด งานก็เรียกว่าเป็นดนตรีเป็นคอนเสิร์ตถวายให้กับในหลวงนะครับทัพบกทัพเรือทัพประกาศแล้วก็ตำรวจมีภรยาของ,องพระยยเอกประยุทธ์กล่าวรอยงานองคมนตรีไปครบรบบเหลาทัพไปครบจากนั้นมาเอ๊ะผมว่าทักษิณท่าทีเปลี่ยนแปลงไปการเปลี่ยนแปลงของทักษิณแล้วก็มีการกล่าวอ้างเรื่องความจงรักภักดีขึ้นมา หลังจากที่มีกระแสเรื่องของชั้น14นะครับแล้วก็ถึงขั้นบอกว่ามากราบพระบาทนะะคิดมานานนะในคำปราศัยของเขานั้นปรากฏว่าตั้มกลุ่มคอปทอนะก็จะไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อเอาผิดพักเพื่อไทยโดยระบุว่ามีการนำพระมาหากษัตริย์มหาาเสียงซึ่ง ขัดํระยัติการเลือกตั้งเพราะที่ทักษิณไปที่อุบลราชธานีเนี่ยเป็นการหาเสียงองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจอย่างที่ผมเรียนถ้าว่าลําดับเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ตึ้งตึ้งได้ดดดดมาเนี่ยก็สิ่ก็เป็นกอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอด จนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจงรา้พักดีทันดีเลยนะเห็นท่าทีผิดปกติกระแสะข่าวการทหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนักการทหารทั้งเก่าและใหม่แสดงความไม่พอใจส่วนที่มีอำนาจดำรงตำแหน่งอย่างพลเอกทรงวิทย์หนุนพักดีและก็ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยทั้งผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ยเนงะียบกริอบผบเรางมดเงียบกริบ ก็แสดงจัดพิธีพระพิธีดนตรีถาวายในหลวงอย่างเดียวนะะทักษิณก็เลยเปลี่ยนท่าทีนะครับก่อนหน้านั้นโอ้โหขนลุกขนลุกนะขนลุกเลยนะ,ยนะะสู้เต็มที่ลุยเต็มที่รัฐธรรมนูญก็จะแก้เนี่ยโทษกรรมก็จะเอานะฮะจะยกเลิก ไม่ทห,หารประกาศกฎเการศึกได้พระบอกลาโหมก็จะแก้ให้ลูกตัวเองเมีอำนาจสูงสุดก่อนที่จะมีการทูนเก้าเป็นคนจัดการเองทําเหมือนกับสมัยตัวเองเป็นนายยุมตรีแต่งตั้งเสนอชื่อพลเอกชัยสิทธิชินวัตรเป็นผู้มีการกองทัพบกตอนนั้นพลเอกเปรมตินนะสุรนุนยังคงมีชีวิตอยู่ เหมือนกันเลยจนไปที่มาของการออกพรบกลาโหมปี2 5งพหอให้อำนาจเหล่านั้นไปอยู่ที่สภากลาโหมก็พยายามมีการแก้ไขเอาประหลัดสำนักนายยมตรีเข้ามาเป็นคณะกรรมการสภากลาโหมด้วยนะครับสิ่งที่ทักษิณทำตอนนี้โดนร้องแน่นอนกลุ่มคอปอประกาศแลวนะ ถามว่าผิดไหมอันนี้หุ้นส่วนก็พิจารณาแล้วกันว่ามีการนําพระหม,าระมาหากษัตริย์มาเสงหรือไม่ส่วนที่ทักษิณบอกว่ากลับมารับใช้เบื้องยุคคนละบาทอันนี้ไม่ทช่ว่าระเจะอยู่ว่าท่านทราบหรือเปล่านะนะฮะและบอกว่ากลับมากราบประบาทผมก็ไม่เคยได้ยินนะว่าทักษิณเคยเข้าเฝ้าหลังจากที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นไม่เคยได้ข่าวเลยนะไม่เคยได้ข่าวหรือว่าใครได้ข่าวบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลย นะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นถ้าเป็นจริงก็คงจะมีการออกข่าวเพราะรานักมานานแล้วจนถึงวันนี้ปีกวากหาทักษิณกลับมาผมก็ยังไม่เห็นนะหรือว่าไปกราบพระองค์ไหนหรือเปล่านะฮะซึ่งผมไม่เห็นกรา,ากบพระเจ้าอยู่หัวกราบพระราชินีนะครับผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองหรือประมุขของรัฐผมไม่เคยเห็นนะครับสิ่งองน่นนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแหละ แต่เกมการเมืองทำไมเป็นแบบนี้เขาเปลี่ยนท่าทีจงรับพักดีทันทีเพราะอะไรมันกำลังเข้าสู่เดซโซนทุกคนก็รู้ว่ามันเข้าสู่เดซโซนเขาก็ดิน้นอ่ะเขาก็ยอมรับนะบอกว่าตอนนี้รัฐประหารยุคนี้มันเป็นรัฐประหารซ่อนรูปเขาก็รู้เขาก็รู้เหมือนกันนะว่าอย่าเอาเสือเนี่ยมาคุยกับผมผมกลัวเพราะเขารู้ตัวเองเหมือนกัน ว่าเขากําลังเปรียบเหมือนกวางที่โดนล้อไมไว้สิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นนะแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผมว่าทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากนะครับเขาจะพูดแบบไหนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากนะและคําพูดของเขายิ่งมัดตัวเองเขามากขึ้นเรื่อยๆ,ๆบางคนอาจจะเรียกวิธีการของเขาว่าลิงแก้แหนะฮะหรือ กวางที่กําลังหนีออกจากวงล้อมของบรรดาพญาเสือทั้งหลายซึ่งพวกเรารู้กันอยู่แล้วนักวิเคราะห์ประชาชนทั้งหลายโดยส่วนใหญ่ที่มีปัญญาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่รอดแล้วแต่เขาจะหนีอย่างไรและมันจะจบอย่างไรเมื่อไรแค่นั้นเองผมเรียนว่าอืมิงซู n แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครถามว่าเธอคือชนชาติใดห,หากคำตอบเธอคือไทยแล้วหมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูพันย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะกเกิดภาคไหนเราเพอคือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่นและนั่นก็คือแกนแท้จิตอินยาไให้อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแหอห้อยได้แต่อย่ายยมแพ้ให้แก่อายุที่ทา done right Bye. tin là phần Hãy thay tin hay Hãy thay mơ khổ Sẽ đi xa mấy tham lượng lắm Dọn khổ cầm nơi xa cây Chạc ทันโลกยุคใหม่เกิดใจ <ะ S 1> ร,รับการกเปลี่ยนเร็